มีเรื่องที่เกี่ยวข้องกับการทำประชามตินะคะ เราต้องมาลุ้นผลกันวันที่ เจ็ด สิงหาคมว่าท้ายที่สุดแล้วประชาชนจะตัดสินใจรับร่างหรือไม่รับร่าง
ครับ
แต่ถ้าเกิดผลออกมาไม่รับร่างก็มีคนถามไปที่นายกรัฐมนตรีว่านายกจะต้องรับผิดชอบไหมและจะต้องคืนประชาธิปไตยให้กับประชาชนหรือเปล่านี่นายกตอบคำถาม
ฮะ แล้วก็ วันนี้นายกเจอนักข่าวก็เลยตอบคำถามนี้นะฮะนายกบอกว่าผู้ที่ออกมาต่อต้านตัวของร่างรัฐธรรมนูญขนาดนี้เพราะว่าไม่ได้เข้าไปฟังคำชี้แจงเมื่อคณะกรรมการร่างรัฐธรรมนูญหรือว่ากกทเดินสายชี้แจงแต่ต่อออกมาออกมาต่อต้านครับเพื่อให้เกิดคำถามว่านายกจะรับผิดชอบอย่างไรหากว่าร่างยังไม่ผ่าน
ค่ะ
นายกบอกว่าไม่ว่าผลการออกเสียงจะเป็นอย่างไรก็จะไม่ลาออกและจะไม่มีการปรับคณะรัฐมนตรีด้วยโดยบอกว่าครม.ทั้งคณะยังมีความสัมพันธ์ที่ดีฮะรวมทั้งไม่มีการตั้งวอลรูมเพื่อดูแลสถานการณ์หลังการออกเสียงประชามติและในวันอังคารที่เก้าสิงหาคมนี้ทางคสช.ก็จะหารือครั้งแรกหลังจากทราบผลการออกเสียงประชามตินะครับจะมีการประชุมร่วมกันกับครม.เพื่อกำหนดแนวทางว่าจากนี้ต่อไปจะมีการขับเคลื่อนประเทศอย่างไรไม่ว่าผลจะออกมาเป็นอย่างไรครับ
ผมพูดจะไม่เข้าใจอ่ะ ไอ้การประชามติเนี่ยเขามันอยู่ในกระบวนการไปสู่ประชาธิปไตยสากลใช่ไหมเล่ามันต้องมีรัฐธรรมนูญใช่ไหมถ้าไม่มีมันก็ไปตรงนั้นไม่ได้ มันก็เลือกตั้งไม่ได้ก็จบแค่นั้นน่ะ ผมก็อยู่แต่ตามรถแมพของผมมันน่ะ ไม่เกี่ยวอะไรกันตรงไหนนะหน้าที่ผมมีสองอย่างหนึ่งคือ อะไรล่ะแก้ปัญหาเดิมๆหยุดความขัดแย้งมันหยุดกันได้ยังอ่ะ นั่นตำแหน่งหัวหน้าคสชผมพูดในขณะนี้นะ ยังไงผมก็อยู่ เพราะมีตำแหน่งหัวหน้าคสชด้วยไม่กังวลอะไรทั้งนั้นอ่ะคือออกออกมาไงผมก็ยังอยู่รถแมพของผม แต่ว่าทำให้ดีที่สุดในช่วงผมมียังอยู่ทำให้ประเทศชาติทำให้ประชาชนคนไทย ผมไม่ทำเพื่อใครนะ
ก็ยืนยันชัดเจนนะฮะว่าผลอย่างไรก็ตามไม่ลาออกแน่นอนแต่ว่าถ้าสมมุติผ่านเนี่ยก็ว่าอีกเรื่องหนึ่งถ้าสมมุติไม่ผ่านอันนี้น่าจะเป็นงานหนักที่จะต้องมีการร่างขึ้นมาใหม่แล้วคำถามต่อมาก็คือว่าเอ๊ะแล้ว
ค่ะ
คณะกรรมการชุดใหม่จะเป็นใคร
อืม
หรือถ้าสมมุติไม่ร่างใหม่ใช้ตัวของอดีตตัวของรัฐธรรมนูญอันเดิมมาเป็นฐานเนี่ยจะไปหยิบตัวของปีไหนมาใช้
ค่ะอาจจะเป็นไปได้ว่าอาจจะเอาฉบับข้อดีข้อเสียของปี ห้าสิบ หรือว่าฉบับของอาจารย์บวรศักดิ์มารวมด้วยหรือเปล่า